สวัสดีครับ อยู่กับผมทีม MAGMA MUAYTHAI เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีแขกคนพิเศษนะครับสองคนด้วยกัน เดี๋ยวให้ทั้งคู่รายงานตัวเลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเฉลิมพลสิงห์วังชาหรือว่าเอ็มคนตัวลายนะครับ
สวัสดีค่ะพี่จ๋าค่ะภรรยาพี่เอ็มค่ะ
อ๋อพี่จ๋าภรรยาพี่เอ็มนะครับ
ครับผม
หลายคนก็รู้จักพี่เอ็มในฐานะ แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี นะครับ
ครับ
พี่มีแชมป์กี่เส้นนะพี่
ตอนนี้ผมสองเส้นครับสองเส้นของสภาแห่งเอเชียครับสภาแห่งเอเชีย
อ่าครับมีแชมป์สองเส้นด้วยกันนะครับ
ครับผม
พี่ปกติแล้วก่อนโควิดพี่ทำอะไรอะครับ
ใช่ครับ ก็เปิดยิมครับเปิดยิมมวยนะครับเปิดยิมมวยเปิดเอ่อสถานที่ออกกำลังกาย
อืม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับก่อนโควิดนี่
โอ้ดีเลยครับนะตอนก่อนโควิดเนี่ยคือแบบว่า มียิมีรายการไปต่อยที่สิงคโปร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า
อ่าฮะ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยครับนะ
อ่ามีรายได้มีรายได้เข้ามามียิมเข้ามา
ใช่ครับรายได้ดีมาก ใช่ครับ
แล้วยิมนี่ใครเป็นคนดูแลเงินนะพี่
อื้อฮือ
ภรรยาดูแลเงินนะ
<laughs> ครับ
ใครหาใครหาลูกค้า
ครับผมด้วย
ใครหาลูกค้า
หนูค่ะ
แล้วช่วยแล้วใครเป็น
ด้วยกันครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นการตลาดอ่า
คนสอน
ผมสอนครับ
มีพี่เอ็ม
พี่เอ็มสอนพี่เอ็มเป็นคนทำงานคนนี้เป็นคนเก็บเงินเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะครับ
ครับผมถูกต้อง
คนมวยคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเก็บเงินยังไงนะฮะลองดูคู่นี้เอาไว้นะคนนี้เป็นคนทำงาน
<laughs> ครับใช่
คนนี้เป็นคนเก็บเงิน
<laughs> ครับผม
ใช่ค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ยอด
โอเค
ยอดวันละยี่สิบครับยอดวันละยี่สิบ
หยอดวันละยี่สิบยอดยอดยอดให้พี่เอ็มใช้วันละยี่สิบโอ้เยี่ยมเลย
<laughs> ใช่ครับ
ก็อยู่ได้นะถือว่าก่อนก่อนโควิดอยู่ได้
อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้ครับอยู่ได้
รายได้ถือว่าดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆรายได้จากการทำมวยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย
ดี ไม่ได้กิเหร่เลยครับไม่ได้กิเหร่เลยก็พอได้กินใช่ครับได้กินได้ใช้เลย
ถ้ารู้จักบริหาร แล้วก็รู้จักกินรู้จักใช้อะค่ะ
อ่าถ้ารู้จักบริหารรู้จักกินรู้จักใช้
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ก็
อยู่ได้เลย
อยู่ได้สบายๆเพราะฉะนั้นโอ้โหใครจะมองว่ามวยไทยนี่เป็นอาชีพที่อดอยากปากแห้งไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาต่อยมวยนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อันมันไม่ใช่พี่ผมว่าผมทุกคนนะในการชกครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าบริหารเงินเป็น
ไม่ใช่ค่ะ
อืม
แต่ถ้าถามว่าผมไม่ได้ดูถูกคือตัวผมก็เป็นเมื่อก่อน
ครับ
ที่แบบว่าได้เงินมาก็ใช้หมด
ได้เงินมาก็ใช้โอ้ยนี่สำคัญ
ใช่ คิดว่ามันเฮ้ยมันหาง่ายไปต่อยมวยก็
เพราะถ้าไม่รู้ ถ้าไม่รู้จะเก็บเดี๋ยววันหนึ่งจะเป็นปัญหา
ได้แล้ว
ใช่
ปัญหาเกิดแน่นอนครับ
ใช่ไหม ช่วงโควิดเหรอครับพี่เอ็ม
โอ้โหพี่
เป็นไงพี่ทำอะไรอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยโดนยิมโดนปิด
ปิดหมดเลยครับยิมปิดหมด
ยิมโดนปิด
รายการมวยก็โดน cancel
เลย โดนหมด
ยกเลิก
หมดเราก็
ใช่
อ่า
อ่ามีเงินเก่าก็ไม่เท่าไหร่แต่คือจะทำยังไงให้มันต่อยอดได้หมายความว่า
ใช่
ครับ
เราก็ไปลงทุน
ทำอะไรบ้างอะพี่เล่าให้ฟังหน่อย
พี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยอย่างสภาพอย่างผมนะพี่
ขายของ
เออทำอะไรทำอะไร
ขายยาสีฟันครับ
โอ้โหตัวขาวๆอย่างพี่เอ็มเนี่ยไปขายยาสีฟันเนี่ยนะ
ใช่ ขายยาสีฟันขายหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียว
ขาย
เสื้อ
ขายอะไรเสื้อโอ้เสื้อคนตัวลายไม่ขายอะไรไกลตัวเลยนะเอาใกล้ๆ
เสื้อคนตัวลาย คือใช่
ใช่
ตัว
ครับเอา
ค่ะ
เองหมดเลย
แค่ใกล้ตัวเพราะว่ายาสีฟันมันต้องใช้ทุกวันอยู่แล้วพี่
ใช่ค่ะ
เออฮะ
หมูแดดเดียวนี่คือลูกค้ากินได้นานเก็บไว้นาน
ใช่ไหมหมูแดดเดียว ใช่เก็บไว้ได้นานแล้วก็
ได้ได้ข่าวว่าขายทางออนไลน์เหรอพี่
อะไร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงฮะ
ถามว่าพี่ผมเนี่ยไม่เคยไม่เคยเลยนะไม่เคยขายของเลย แต่วันหนึ่งแล้วเมื่อถึงสถานการณ์ที่บีบบังคับ
<chuckles> ครับ
ผมตั้งกล้องเลยไลฟ์
ตั้งกล้องไลฟ์สดนี่
ไลฟ์สดซื้อขาย
ใช่ค่ะ
อายน่าดูเลยต้องมาพูดคนเดียวต่อหน้ากล้อง
อายถามว่าใช่ครับถามว่าอายไหมแต่ทีเนี้ยต้องขอบคุณเลยนะพวก เอฟ ซี และแฟนคลับผม
โอ้ย
ที่ทำให้ผมแบบว่า
ผ่านวิกฤต
อุดหนุน เขาอุดหนุนตรงที่ว่าเฮ้ยพี่เอ็มเป็นคนที่สู้ชีวิตนะ
ใช่
อ่า
ไม่ย่อไม่ยอมต่ออุปสรรคทุกอย่างเลย
ก็ ก็ได้เพื่อนเพื่อน
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
ได้เอฟ
ครับใช่
ซี คนมวยนี่แหละ
ใช่ ถูก
ใช่
ช่วยกัน
ต้องใช่
ค่ะ
ช่วยกันอ่าช่วยกันแล้วก็อยู่ได้
ใช่ ช่วยกันอุดหนุน
ได้ข่าวว่าเดินส่งของจนตัวดำหมด
โอ้โหเดินทุกวันนะพี่ยอดสอบเข้าสรุปตลาดจนเอ่อคนใน Facebook เนี่ยเห็นแล้วก็สงสารนะบอกว่าเอ็มเดี๋ยวพี่ออกมอไซค์ให้คันนึงเอาไหมคือเห็นแล้วก็สงสารตรงที่แบบว่าเดินกันสองคนเนี่ยเดินไปส่งของผมบอกไม่เป็นไรครับมันไม่ไกลพี่มันเราได้ออกกำลังกายด้วยผมก็เดินเอาใช้การเดินเอาเขาก็แบบว่าโอเคนะคือชอบใจตรงที่เฮ้ยพวกคุณสู้เว้ยคุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทุกอย่างถามว่าพี่ทีนะตอนนั้นน่ะถ้าคนหมดกำลังใจหรือว่าสิ้นหวังอะเยอะมากโทรมาหาผมเนาะโทรมาแบบว่าพี่ขอกำลังใจหน่อยตอนนี้ท้อมากเลยเจอพิษโควิดงานไม่ได้ทำนั่นนี่ผมว่าเฮ้ยทำยังไงวะผมก็ได้แต่ให้คำคำตอบตรงที่ว่าต้องสู้นะอยู่กับมันให้ได้
ครับ ฮะ อืม อ่า ต้องสู้นะ โอ้
ต้องอยู่กับมันให้ได้พี่
ต้องปรับตัวให้ได้
ต้องปรับตัวให้ได้
ใช่ค่ะ
ต้องปรับตัวให้ได้นะครับ
ปรับตัวให้ได้
เอ่อพูดถึงการปรับตัวที่แรกยังว่าจะถามว่าเออหลังโควิดเป็นไงไหนๆก็พูดถึงเรื่องการปรับตัวการให้กำลังใจแล้วอยากให้พี่เอ็มเอ่อให้กำลังใจคนมวยหรือว่าอีกหลายๆคนที่กำลังดูอยู่นะครับว่าเออเราเราจะต้องให้กำลังใจกันยังไงจะให้ให้กำลังใจเขาหน่อยว่า
ก็ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยหลังจากจากที่แบบว่าเอ่อพอมวยปิดยุบหมดเลยทุกคนโดนผมผลกระทบหมด
ไม่ใช่เรา
ครับ
นักมวยไม่ใช่เพราะผมคนเดียว
คนเดียว
อ่าไม่ใช่เราคนเดียวที่ที่
ใช่
ใช่ครับ
ทุกคน
มันไม่ใช่มันไม่ใช่โชคร้ายแค่เราคนเดียวแล้วหลายๆคนก็โดนผลกระทบเช่นกันแล้วก็
หลายคน หลายคน ครับครับ ครับ
ก็ต้องต้องยอมรับตรงนี้ค่ะคือต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้
อืม เรียนรู้แล้วก็ปรับตัว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่
ต้องสู้อ่ะคือแบบอย่าท้ออ่ะ
ครับ
คือถ้าคุณท้อคุณแพ้แน่นอน
อ่าท้อแพ้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไม่อยากแพ้ก็อย่าท้อ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณ
ใช่
โอ้เยี่ยมเลยฮะอืม
ต้องสู้อย่างเดียวคือผมพยายามแบบว่าบอกกับทุกท่านที่มาปรึกษาผมมาปรึกษาจ๋าว่าพี่ทำยังไงเป็นยังไงผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรเลยผมเพียงแต่ว่าเนี่ยมีลูกค้าที่แบบว่าเอายาสีฟันมาให้ผมขายก่อน
อืม
ผมก็ทำนะครับผมทำหมดแล้วก็ผมก็ไปทำเสื้อทำเสื้อมาใช่ครับก็เนี่ยผมเข้าใจนะตอนนั้นสามเดือนนะพี่เงินหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยเนี่ยกว่าจะ
ทำเสื้อคนตัวลาย
หาได้
หยิบออกมาได้เนี่ยมันทรมันแบบมันคิดแล้วคิดอีกนะ
ลำบากมากลำบากมากอ่าใช่ใช่
จริงๆเงินนะตอนนั้นนะสองสามร้อยเนี่ยถือว่าเยอะมาก
ครับ
ในการที่จะเอาออกมาจากกระเป๋า
ครับ
แล้วซื้อของสักอย่างหนึ่งเนี่ยแต่
อืม
กลับกลายเป็นว่าเฮ้ยผมขายหมูขายยาสีฟันทุกคนอุดหนุนผมหมด ทุกคน
อยากจะ
ก็
เอ่อ
ประคับประคองให้เรา
อ่า
ใช่ครับ
รอด
ก็เนี่ยนะครับได้ข้อคิดที่ดีคนมวยนะครับถ้าอยากอยู่รอดได้เราต้องช่วยกัน
ใช่ครับ
ประคับประคองต้องช่วยกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันให้คำปรึกษาที่ดีต่อกันนะอย่าอย่าพากันกอดคอท้อกันหมดนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
ไม่งั้นเราจะลำบากกันทั้งวงการเลยนะครับ
อย่าท้อเด็ดขาด
ใช่
ไม่ใช่แค่เราคนเดียวทั้งวงการมวยเลยทีเดียว
ใช่
ช่วงนี้หลังจากปลดปลดล็อกแล้วเนี่ยเป็นไงฮะได้ข่าวยิมเริ่มเปิดแล้ว
ตอนนี้ก็ ก็เริ่มเปิดแล้วก็กลับมาก็
ใช่ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นจากเก่าครับดีขึ้น
รายการ
ครับดี
จากเก่า
ก็มาแล้ว
ดีนะมีรายการมาแล้ว
ใช่ครับ
รายการมาแล้วแล้วเอ่อจะมีรายการเมื่อไหร่ครับฝากรายการได้
น่าจะประมาณกันยาครับผมน่าจะกันยาน่าจะป้องกันแชมป์กับตัวเดิมนะฮะแล้วก็มีรายการชิงแชมป์
ครับ
ดับเบิลยู บี ซี เส้นนี้แหละครับแต่ว่ารุ่นเล็กกว่านี้
ครับ
หนึ่งรุ่นก็คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดปอนด์ที่สิง
ทำน้ำหนักลงมาได้เหรอฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ทำน้ำหนักลงมาเยี่ยม
ลงมาอีกหนึ่งอีกหนึ่งปอนด์
ครับ
ก็อ่าที่สิงคโปร์ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมผลแพ้ชนะคือผมทำเต็มที่ครับนะแล้วก็จะเอา
ทำเต็มที่อ่า
อีกเส้นหนึ่งกลับมาประเทศไทยให้ได้ครับ
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เรื่องยิมเป็นไงครับช่วงนี้เปิดเปิดแล้วลูกค้าเป็นไง
ตอนนี้เปิดแล้วตอนนี้ลูกค้าประมาณสามสิบท่านครับนะประมาณสามสิบ
อ๋อฝากฝากบอกลูกค้าได้เลยตอนนี้ใครที่อยากไปเรียนกับพี่เอ็ม
ได้เลยครับนะถ้าผมอยู่ที่ประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าครับ
ครับ
นะถ้าอยากเจอผมอยากมาเรียนมวยกับผมนะฮะยินดีเลยครับประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้า
อยากเจอนี่คืออยากเจอเรียนมวยนะอยากเจอผมไม่ได้ไปเจอทำอย่างอื่นนะใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ฝากเบอร์โทรได้ครับเบอร์โทร
ครับผมเบอร์ศูนย์แปดสองห้าเก้าสองห้าแปดหกสี่ครับ
ครับผม
ติดต่อโดยตรงเลยครับภรรยาผม
ก็ โอ้ฮะแล้วได้ข่าวว่าช่วงนี้อุปกรณ์ก็เริ่มทรุดโทรม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับก็วันนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์มวยเล็กๆน้อยๆนะจะมอบให้กับพี่เอ็มนะครับเอาไปใช้ในช่วง
ครับ โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
หลังโควิดนะครับเรา
ขอบคุณ
ครับผม
ทุกคนต้องช่วยกันพลิกฟื้นซึ่งกันและ
ค่ะ
ครับผมยินดีเลยครับ
กันเนาะ แล้วก็ อ่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับขอโทษนะครับอ่าพี่เอ็มมาที่นี่เลย
ครับผม ครับผมเป้าทองครับ
เป้าท้องใช้ไหมฮะตัวนี้
ใช่ครับ
อ่าใช้นะใช้อันนี้เป้าท้องไปเลยหนึ่งเซตนะครับโอเคอันนี้อะไรครับ
เป้ามือครับ
ข้อมืออันนี้เป็นใช้มวยสากลปาเปิ้ลใช้ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับผมของผมมาใช้เองเลยครับ
ใช้ก็เอาไปเลยครับเอาใช้เองเลยอันนี้ก็อันนี้กระเป๋าของผมนะครับอันนี้อันนี้อะไรครับ
เป้ามือ
ข้อมือเหมือนกันข้อมือเหมือนกันข้อมือไว้ล่อหมัด
ใช่ครับไว้ให้เด็กๆใช่ครับไว้แล้ว
อ่าอันนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับโอเคครับแจ๋วเลย
ใช้ไหมฮะ อ่าใช้ก็เอาไปเลยครับอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอะไรฮะ
โอ้นี่เป้าเตะครับผมนี่แหละ
อ่าเป้ามือใหญ่เป้าเตะ
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับผม
ให้นักเรียนนักเรียนไว้มีอุปกรณ์ต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าไว้ใช้ใช้นะอ่าใช้ก็เอาไปเลยครับอันนี้อะไรเอ่ย
กระสอบทราย
อันนี้อะไรฮะโอ้โหใช้ไหมครับอย่างนี้
อุ้ยใจมาก
ใช้มาก
มาก
โอเคอันนี้ใช้ไหมครับ
แจ๋วเลยใช้ครับผม
อ่าโอเคถ้า
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ถ้าใช้นะครับทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้มอบให้พี่เอ็มหมดเลยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับ อยากให้ผมไปเยี่ยมใครหรือว่าค่ายไหนนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามคอมเมนต์มาที่ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วก็เราจะไปเยี่ยมคุณถึงที่เลยนะครับ
ได้ครับ ยอดเลยครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายกันนะคร
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ
ะ